ปายาเพคะ
ไปโดนอะไรมา
เพคะ
ปากอะ
ปากปากเป็นไรเหรอคะ
มันบวมๆเจอๆออกมาเนี่ย
อ๋อไปไปฉีดมาไปฉีดมา
ไปฉีดปากมา
ก็มีความเป็นฝรั่ง
ไปฉีดที่เดียวกับไอ้มินทาหรือเปล่า
เออ
อันนี้เขา ลื่นโขดหิน
ไปเลือกที่ไหน
เขาลื่นโขดหินที่หาดชะอม
ชะอำ
ชะอำชะอำแล้วไปกินชะอม
ชะอำไม่ได้อมชะ
ชะอำ
ชะอำไม่ใช่ชะอม
เออชะอำไม่ใช่ชะอม
เออพูดให้จบ
ฝ่าบาทเจ้าหม่อมฉันคิดว่าพระองค์ควรรีบเล่นและรีบเลิกสิพระเจ้าค่ะ
แล้วปากเจ้าไปโดนอะไรมา
เอาเอากาหม่อมฉันเล่นล้อม
เหรอ
เล่นล้อมล้อม
ลื่นโขดหินลง
ขยันน่าดูวันนี้ เฮ้ย เมื่อคืนเนี่ยเสียงหมูเสียงไก่อะ ดังสนั่นลั่นพระราชวังไปหมด
โห
เราได้ยิน
ขนาดห้องทึบแล้ว
ไม่ทึบไม่ทึบ
ยินอีกเหรอ
เสียงมันออกมาข้างนอก เป็นยังไงฮะ เสียงไก่มันร้องยังไง
เออเออ
โอ้ หมู
ดึงขนไก่ดึงขนไก่
มิทา รักกันซีเขามากไหม ตอบมาอย่างลูกผู้ชายเลย
ผมฉันรักที่สุดพระเจ้าค่ะ
ดี
โอ้ยแมนว่ะมึงแมนว่ะเพื่อน
กันซี
รักคนนี้เว้ย
เออ มึงแมนว่ะ
รักมาก
อืม
ผู้ชายเต็มตัว
ผมผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายครับผม
โอ้
ดีมาก
แม่งโคตรแมนไอ้เบี้ยว
กันซี
ไอ้เบี้ยว
รักเขาไหม
รักเพคะ
เนี่ย กินอะไรไปกวนส้นตีนจังเลยนะวันนี้เรา
เหมาะสมกันดีเพราะฉะนั้น เราขอยกเจ้าให้เป็นคู่แต่งงานกับมินทาไป
ไม่ใช่เพคะ
ว้าว
หาพี่น้อง
นี่
แผ่นดินอังวะเราขอยกคืนให้ ส่วนตองสาน้องของมินทา เจ้าโชคดีแล้ว ที่ได้ราชบุตรแห่งตองอูเป็นผู้อุปการะเจ้า
เออควบสองคนเลยไง
คนเดียวพอ
คนไหน
คนนั้นน่ะคนกลางน่ะ
คนนี้พอใช้ได้
แล้วคนนั้นล่ะ
ถ้าอยู่ไกลนี่เขาสุดยอดเลย
ทำไม
ลิเกนี่ตั้งแต่กรุงเทพยันเหนือยันใต้ใต้ยันอะไรไม่มีใครไม่มีใครสู้เขาได้หรอกผู้ชายคนนี้
เป็นยังไงอ่ะ เขาเล่นดี
เหม็น
ไปว่าเขา
แต่เขาซักแล้ว โอ้โหพระราชบุตร
แล้วขอยก
สง่างามมาก
ตองสาให้เป็นคู่แต่งงานกับราชบุตรแห่งตองอู แผ่นดินตองอูนั้นเป็นอิสรภาพได้
เล็กคนเล็กนี่ให้อะไรเนี่ย
คนไหนคนเล็ก
องค์เนี้ยองค์เนี้ย
โอ้โหคนเล็ก
เล็กกว่าควายหน่อยนึง
สุดท้อง
เล็กกว่าควายหน่อยนึงเอง คุยกับเขา
อืม
จะให้อะไรดี
แล้วแต่พระองค์จะประทานพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราขอมอบโรงงาน สบู่นกแก้วให้เจ้าไปอาบทั้งปีเลย
ขอพระทัยฝ่าบาท
จะได้หายเหม็นมันจะได้ไม่ว่าเจ้า
มันไม่เหม็นแล้วไงมันคือมุก
เอาเป็นมุก
ปะโถถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะผมจะกล้าตีสนิทกับพี่ชนเหรอ ผมรักพี่จะตายเนาะ
เป็นมุกเป็นมุก ได้ครบหมดทุกคนแล้ว